สวัสดีครับปู่กับหลานน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ใบเตยสวัสดีค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเอาใบเตยพูดตามปู่ สวัสดีจ้า
จ้า
มาพบกันอีกแล้วค่ะ มาพอกันอีกแล้ว เมื่อนี้วันที่ 5โอ้ อ๋อเวลาตอนนี้เวลา 5:40 <laughs> มาพอกับใบเตย ใบเตยว่า
หน่อย
ใบเตยว่าไปซื้อของมา ไปซื้อของมาจากไอ้พาวเวอร์เมื่อกี้นี่ เพิ่นได้ไอติมมาครับ ก็เลยว่าปู่ถ่ายคลิปแนวว่าซั่นใบเตยว่า <laughs> ใบเตยบอกให้ถ่ายคลิปเพิ่นย้ายตัวกันกำลังจัดของ นี่ครับไอติมครับเอ้าถือ มาเด้อกินน้ำเตยจ้าไหมกินน้ำเตยบ่ไหม
ไอ้เจ๊จำจ้า
กินน้ำเตยบ่
ไอ้จับเลยว่า
แซ่บแซ่บดี แซ่บบ่ แซ่บแซ่บจ้าดิเอามาเอากินน้ำกัน <laughs> เอา
หน่อย
อันนี้หน่อย อันเตยกินเพื่อแฟนคลับจ้ะ กินเพื่อแฟนคลับ แซ่บบ่
แจ่ม
อันนี้มาปูสาดกินครับ มื้อนี้
ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้ถ่ายรูปเนี่ยไปฮะ
ปูสาด กำลังว่าสิกินธรรมดาล่ะ หลานน้อยแล้วว่า ถ่ายคลิปแหน่ถ่ายรูปแหน่ว่าซั่นเตยว่า
เขาร้องขอเองนี่
เตยเด้อมากินไอติมกับเตยเตยกินไอติมซุเบิง
ก็ได้
ย่าเข้าไปในบ้านไปจัดของ
ได้ปีตัวเดียว
ปิดตัวยุงมันสิเขา
มาที่เจ้าหนุ่ย
ครับเดี๋ยวยุงเขามันก็กัดเห็นบ่กัดขาเห็นบ่
นี่ อาจารย์ ก็อะไรด้วย
ทายาเลยบ่
ถ้าด่า
เดี๋ยวปูทาให้
ปูดู
นี่เห็นบ่ นี่เป็นตุ่มเห็นบ่
เจ็ม
ทายาเลย
มาเจ็ม มาเจ็มไหม มาดูน้ำมาเดี๋ยว มาตายหนูแล้ว
เอากินสู่เพิ่นเบิ่ง เอื้อนเพิ่นกินแล้วก็กิน กิน มื้อนี้วันที่ 5
แซ่บบ่ใบเตย
อีก5มื้อ อีก5มื้อใบเตยก็ครบ2ปีกับ4เดือนหรือ3เดือนยาย
สาม
3เดือนเนาะ2ปี3เดือนอีก5มื้อ เว้าเก่งแล้วใบเตยเว้าต่อความได้หลายแล้วหั้งบ่ทันได้ชัด บู๊ยเป็นตาแซ่บแต่ว่า นั่งดีๆนั่งงามๆนั่งงามๆเป็นผู้สาวอ่ะ นั่งดีๆ ระวังแปดนี่เห็นบ่แล้วมันสิแปด มันจะแปด <laughs> อาย
มันเห็นอีกินปี
หิมไว้ หีไว้ แพงไว้ เออพอละ เอากิน แซ่บบ่ถูกใจบ่ติม ขอตั้งแต่ว่าแม่นแนวเย็นมักเบิด ปีโป้โหลหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
ปีโป้ก็มาแช่เย็นไว้ได้กิน แล้วก็ยังอีกของเพิ่น ไอติมมาสองอย่าง อันหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ช่วงนี้สิเน้นคลิปใบเตยกินไอติม
พูดเดี๋ยวจีบัวตัวก็
เดี๋ยวปูกินน้ำ
ทำยังไง
กินคำใหญ่ๆให้อิ่มเลย
เอิ้นยากินจักเทื่อ
บ่เอิ้นยากินเลย
มือทำยังไงเลย
ไอ้ปูบ่ะเออกินเลย โอ้ โอ้ สมมักโอ้ยุงกัดปู
เพิ่งตัดหลัง
ยุงหลาย เดี๋ยวปูทายาหม่องให้ นั่งดีๆนั่งดีๆเอาขาลงดีๆ
ใจบัว
เออ อายเพิ่นเอออายเพิ่น <laughs> เอากินกินเบิดแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้
อิ่มแล้วใส่ตู้เย็นได้ เพราะมันกินเบิดแล้ว
อู้
โอ้กินอิ่มแล้ว
ทำยังไงเลย
อ้าว <laughs> กินเบิดแล้วก็ต้องเอาทิ้งเนาะ กินอิ่มแล้วอันกินบ่เบิดเอาใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ยเตยมากัดขาปูอีกแล้ว บ่ตาย
เดี๋ยวกับไป
เดี๋ยวขอตั้งขากล้องก่อน อ่ะ ฮะ บาดนี้ ถืกใจบ่ได้ถ่ายคลิปล่ะ <laughs> ปู่กินนำได้บ่นี่ คำใหญ่ๆ
ว่าจีจัง
คำใหญ่เลยนะ
โอ้
<laughs>
ฉันได้
คำใหญ่ ห้องน้ำย่านเบิดหรือห้องน้ำมันอันคักวะ
ห้องน้ำยัน
ย่านเบิดบ่
เจ็บบอย
เออกี่โอ้กี่ปวดใหญ่แล้ว
เจ็บปวดใน
กี่ปวดใหญ่
ปูอีโบใหญ่แต่ปูอยากกินข้าวใหญ่
ปูจะกินน้ำใน
น่ะ
กินนุ่ย
กินน้อยๆบ่
มาเปิดนะ
ฮะเนี่ยนุ่ย
กินน้อยๆฟังด้วย
โอ้กินน้อยๆเอากินกินเตยกินอิ่มก่อน
ห่วงน้ำปู
ห้องว่าปูกินคำใหญ่จันปูกินนี่จัด <laughs> กินเลยกินเลยหนู
เนี่ย
อิ่มแล้วก็ไปไว้แล้วต้องไปข้างเย็น
อิ่มแล้วเดี๋ยว ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ โอเค
ยุ่งกัด
อ่ะยุ่งใจกัด เดี๋ยวปู่จะพาไปเข้าห้องพุ่น ครับสำหรับปู่กับหลานน้อยมื้อนี้ ใบเตยชวนกิน ติ่มครับกับบ่เบิด ได้ ประมาณจักช้อนหนึ่งนี่ล่ะช้อนโต๊ะผู้ใหญ่นี่ล่ะ
ปูเฮ็ดข้ามใหญ่ถึงห้อง
เห็นปู่เฮ็ดคำใหญ่ห้องโอ้เลย อ่ะก็คงสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ